เจริญสมาธิภาวนา ก็เป็นความสามัคคี ในที่ใดที่มีบุคคลผู้เจริญกรรมฐานร่วมกัน ก็จะเป็นมงคลในสถานที่นั้นๆ การที่พวกเฮาร่วมกันเจริญภาวนา ก็ถือว่าทำให้เกิดเป็นมงคลในสถานที่นั้นนั่น ก็เป็นที่สักการะบูชาของบุคคลผู้ที่มีจิตใจงดงาม ผู้เข้าใจเรื่องสัจธรรม เพื่อให้เกิดมงคลแก่ตนเองสืบไป บัดนี้เฮาทั้งหลายร่วมกันประพฤติวัตรปฏิบัติเจริญภาวนารักษาจิตใจตนเอง ก่อนจะรักษาจิตใจก็ต้องรักษาข้อวัตรปฏิบัติ คือการปฏิบัติให้สม่ำเสมอร่วมกัน เป็นสิ่งสำคัญ เอิ้นว่าข้อวัตรปฏิบัติ การสำรวมจิตใจก็ต้องมีข้อวัตรปฏิบัติอันดี มีขอบฮั้วรั้วล้อมรอบไว้ บ่ให้กายเฮาออกนอกเขต คือการร่วมกันกับปฏิบัติจั่งซี้ บาดนี้เฮาก็มาปฏิบัติทางใจ ทางใจก็คือ ที่พระพุทธเจ้าสอน ในหลักของอานาปานสติสูตรก็ดี ในหลักของมหาสติปัฏฐาน หลักของอานาปานสติสูตร การเป็นอยู่ หรือเอิ้นว่าวิหารธรรม เครื่องอยู่ อย่าถิ่มเครื่องอยู่เจ้าของ การจะเจริญสมาธิภาวนากรรมฐานให้ได้ดี จงอย่าถิ่มหลัก จงปฏิบัติแบบมีหลักเกณฑ์ ถ้าเฮาสักแต่ว่าเฮ็ดก็คือเฮ็ดไป นั่งไปซื่อๆ นำหมู่นำพวก ซื่อๆ นำครูบาอาจารย์ซื่อๆ บ่ได้ใส่ใจ เป็นบ่เป็นก็แล้วแต่ ยังกำหนด เพิ่นแนะนำให้ว่ากำหนดจั่งซั้นจั่งซี้ แนะนำ เฮาบ่เฮ็ดนำ มันก็บ่เกิดประโยชน์ และมันก็บ่เป็นคือเพิ่นเว้าเพิ่นว่า มันเป็นอันว่าสักแต่ว่าเฮ็ดนำเพิ่น นั่งนำเพิ่นซื่อๆ มันก็เลยบ่ได้ลิ้มรส เหมือนกับเฮาไปนั่งฮ่วมพากินข้าว มีอาหารอยู่ 10 อย่าง เอากิน กิน กิน ว่าซั่น พากิน เฮาก็ไปนั่งฮ่วมพาเพิ่นซื่อๆ จับไปจับไปบาย แต่ว่าบ่เอาใส่ปาก หมู่กินอิ่มว่าแซ่บแซ่บ โตก็เข้าไปนั่งร่วมพา แต่ว่าบ่ได้ลิ้มรสตรงนั้น มันก็เลยบ่ฮู้ว่าอาหารแซ่บ แล้วก็บ่ได้เห็น บ่ได้ประโยชน์จากอาหารวิตามินแก่ร่างกายบ่ได้เกิด ดังนั้นการปฏิบัติ พยายามละมานะทิฏฐิ ความเห็นของเจ้าของอย่าถือตัวจนเกินไป การถือตัว มีอหังการ มีมังการ มีมะมังการ อหังการ มีทิฏฐิสูง มีมานะ ตัวนี้มันเป็นเครื่องกั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ใจเฮามืดบอด จงพยายามละมัน เมื่อฮู้ คำว่าฮู้ ก็พยายามละ นี่เรียกว่าสอดส่องธรรม สอดส่องธรรม ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ มีสติหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจออก สอดส่องธรรมมันเกิดขึ้น ฮู้ เบิ่ง วิจารณ์ พิจารณาธรรม ใจเฮามันลงบ่หรือบ่ลง ใจมีอหังการ มีมานะ ถือตัว ว่าตัวดี ตัวเก่ง ตัวประเสริฐ ตัวฮู้ ตัวรู้ ตัวแล้ว มีทิฏฐิ มีความเห็นไปเพี้ยนไปจากทำนองของธรรมคำสอนพระเจ้า เอาอัตตาเป็น เอาความคิดเจ้าของตัดสินเป็นใหญ่ นั่นมันจะทำให้กั้น มันจะเป็นเครื่องปิดบังตา ทำให้มืดบอด บอด บ่สามารถได้เข้าใจ บุคคลผู้จะเข้าใจถึงสัจธรรมคำสอนพระเจ้า คนนั้นจะต้องเป็นคนมีจิตใจที่ว่าง มานะทิฏฐิตนเอง อหังการ ความถือตัว ความเย่อหยิ่งลง แล้วเจ้าของสิบ่เร่าร้อน ถ้ามีหมอนี่มันสิทำให้เกิดความเร่าร้อน อันนั้นก็ไม่ถูก อันนี้ก็บ่แม่น ผู้นั้นเฮ็ดจั่งซั้นก็บ่คือ มันเลยเป็นอภิชฌา เพ่งโทษคนอื่นอยู่ร่ำไป ไปหาอาจารย์ก็เพ่งโทษอาจารย์ อยู่นำหมู่ก็เพ่งโทษหมู่ อยู่นำผู้น้อยก็เพ่งโทษผู้น้อย อยู่นำผู้ใหญ่ก็เพ่งโทษผู้ใหญ่ บ่มีถืกจักเทื่อ กิเลส อันนั้นต้องเข้าใจว่านั่นกิเลสเด้นะ นี่เรียกว่า ธรรมวิจยะสอดส่องธรรมที่เกิดขึ้นในใจ สอดส่องดูธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลที่มีในใจ ถ้ามันเป็นสิ่งบ่ดีจงเอาถิ่มมัน จงพยายามละด้วยธรรม ข่มธรรม ด้วยธรรมละมัน โดยวิธีใดที่หนึ่ง ตัวนี้สิ่งสำคัญ การปฏิบัติหายใจเข้าดูลมหายใจ ตั้งสติไว้ในกาย ในลมหายใจ ในกายคือกายภายนอกกายภายในทั้งสอง หายใจเข้ารู้ทั่วกาย ตั้งแต่หัวจรดถึงปลายตีนเท้า ตั้งแต่เท้าจรดขึ้นหัวรู้ตลอดหัวลงมาหอดโปมือ หูตั้งแต่โปมือจรดหัวหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกสอดส่องมองดูใจตนเอง ว่ามันมี ความหงุดหงิดรำคาญบ่ มันมีมานะถือตัวบ่ หายใจออกหายใจเข้า ตั้งสติไว้ในกาย คอยจ้องดูว่าสอดส่อง ธรรมเป็นอันเป็นกุศลบังอกุศลมันเกิดขึ้นในใจเฮาเพ่งโทษคนอื่นบ่ ใจเฮานั่นไปหมกมุ่นคนอื่นบ่ เห็นคนอื่น เห็นโทษคนอื่น บ่ หรือใจเฮาเป็น อยู่ในอารมณ์โดยที่บ่สนใจ ที่จริงถ้าการปฏิบัติถ้าหายใจเข้าหายออกหยุดลมไว้กลางแล้วก็รู้กาย แป๊บเดียวมันจะมีความสว่างจ้า ถ้าแม่นว่ามีสติอยู่ส่วนบน เอาสติไว้ส่วนบนมันก็ ตรงหน้าผากจะมีความรู้สึกสว่างจ้า มองลงข้างล่างมันก็สว่างลงสู่ข้างล่าง สว่างนี่คันเป็นจั่งซี้ ถ้าเป็นจั่งซี้ ความคิดเฮาสิน้อย แต่คันเกิดความคิดมามันเห็นชัด จิตมันสิอ่อน มันสิทำให้ใจเฮาสบาย ถ้าเฮาตั้งกายไว้ สมมุติเฮาเจริญ พุทธานุสตินำ เฮานึกถึงพระพุทธรูป ภาพพระพุทธรูปก็จะปรากฏชัดขึ้นมา นิมิตของพุทธานุสติคือ นิมิตของพุทธานุสติคือภาพพุทธรูปปรากฏขึ้น นี่ต้องเข้าใจนิมิตนำ นิมิตของพุทธานุสติ เจริญไปแล้วเฮาสิเห็นพุทธรูปเอง แม่นบ่อยากเห็นมันก็พับขึ้นมา แต่คันเฮาต้องการอยากมีความพิเศษ เฮาก็จับ เอาภาพพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาชัดขึ้นมา แล้วก็ เมื่อจิตเฮา ตั้งระดับหนึ่งแล้วเฮาก็นึกถึงภาพพุทธรูปองค์นั้นมันก็จะเห็นภาพพุทธรูปตัวนั้นลอยเด่นขึ้นมาชัดอยู่ในกลางใจ เฮาก็สามารถเอาพุทธรูปนั้นไว้บนหัวก็ได้ เอาพุทธรูปนั้นไว้กลางอกหรือกลางตัวก็ได้ หรือนึกถึงภาพพุทธรูปอยู่ องค์โตอยู่ต่อหน้าเฮา ก็ได้ อันนี้เรียกว่า นิมิตของพุทธานุสติ ถ้านึกเห็นภาพพระพุทธรูปเห็นพระพักตร์เห็นความผ่องใสของพระพุทธรูปขึ้นใจเฮาก็ผ่องใส ตัวนั้นเป็นเครื่องวัดใจเฮาอีกทีนิดหนึ่ง ให้ทำให้ปิติปราโมทย์เกิดขึ้นซาบซ่าน ส่งมาถึงร่างกายเฮาซาบซ่านเย็นสบาย มีความเบาสบายในใจ ถ้าไปฮอดจุดนี้ก็สิเข้าใจคำ ที่แนะนำกันมาว่าทำใจเบาๆนี่ เฮาก็พยายามประคองใจเบาๆต่อพุทธรูปพยายาม ข่มอารมณ์มันไว้คืออย่าคิดอย่าปรุงอย่าแต่ง ความคิดมันผุดขึ้นห้ามไปปรุงแต่งค่ะ ตรงนี้จะมีนิมิตขึ้นมาว่าถ้าปรุงแต่งปั๊บ นิมิตจะเห็นเป็นรูปภาพขึ้นมาชัดคันเฮาคิดเรื่องใดก็จะเป็นภาพขึ้นมาเรื่องนั้น ถ้าคิดเรื่อง ใดก็จะเห็นภาพขึ้นมาชัดเจนขึ้นมาทันที ตัวนี้ก็เฮาบ่ต้องสนใจตรงนั้น เฮาสนใจแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้จิตเฮาบริสุทธิ์นิ่งอย่าทันพาวใส่มันอย่าทันพาวอยาก อย่าทัน ให้มันปรุงแต่งเฮาเดี๋ยวมันสิไปไกล เอาให้มันมั่นคง คำเว้านี้หมายถึงว่าให้จิตใจเฮามั่นคง ให้มีฐานอันมั่นดูลมหายใจดูกายมั่นคง เห็นกาย นั่ง เที่ยงอยู่กายอยู่ในอิริยาบถใดเห็นกายเจ้าของเห็นเจ้าของนั่ง เห็นกายเจ้าของจนเห็นเจ้าของนั่ง นะทำความรู้สึกไว้ในลมหายใจจนเห็นลมหายใจไหล เข้าไหลออก นิมิตของอานาปานสติลมหายใจ มันจะมีเป็นแสงสีเขียวบังกับสีเขียวสีนวลๆ เป็นขาวๆนวลๆแล้วก็ เป็นไอ อาจจะเป็นสี เหลืองๆนุ่มๆอ่อนๆหน่อยหนึ่ง มันมีนิมิตของมัน บางทีก็เป็นสีเขียวแต่ว่า ถ้าเราเพ่งเนาะมองนานๆมันก็ ถ้ามันอยู่นานมันก็สิเป็นเขียวใสออกใสออกก็เป็นไออยู่เหมือนกับ เป็นปุย เบาไปฮอดนั้นจิตสิเบานี่นิมิตของอานาปานสติ ที่บอกที่แนะนำกันฝึก ก็ต้องเข้าใจ แต่ว่ามันต้องรู้ด้วย บ่แม่นรู้ด้วยแค่สมาธิอย่างเดียวถ้ารู้ด้วยแค่สมาธิ เห็นด้วยนิมิตแค่สมาธิอย่างเดียว หนักๆนั่นมันก็สิทำให้ว่าเห็นแบบ บังเอิญเห็นจังซี้นะ เที่ยหน้าก็เฮ็ดอีกก็บ่ได้เป็นจั่งใดก็บ่ได้ อันนั้น คือว่ามันมีสมาธิดีหลาย แต่สติสัมปชัญญะน้อย แต่ที่นี่เฮามาฝึกนี่คือเน้นสติสัมปชัญญะให้รู้ชัดขึ้น เมื่อกำหนดรู้ให้รู้เห็นชัด มีความรู้สึกเห็นด้วยสติสัมปชัญญะหูได้ยินเสียงภายนอก สมมติว่า ตั้งใจฟังเสียงก็ได้ยินเสียงภายนอกชัดเจน นกหนูปูปีก หมูหมากาไก่ฮ้องไก่ขัน แต่ว่านิมิตนั่นก็อยู่ในภายใน ก็ยังเห็นชัด นี่คืออานาปานสติ เฮ็ดแล้วก็บ่มีความทุกข์ใดสิมาเสียดใจในขณะนั้น มันจะมีความเบา ก็สิเห็นคำว่าเบา ทำใจเบาๆ นี่ก็สิว่าคอยประคองลมเบาๆ จะเห็นความอิ่มเอิบซาบซ่านสบาย เป็นวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ของทุกคน ผู้ที่ปรารถนาบ่อยากให้เกิดใจวุ่นวาย กระสับกระส่าย เพราะความวุ่นวายเกิดจากความเฮาไปยึดถือยึดมั่น เกิดจากเฮาอยากได้ อยากให้มันเป็นคือเฮาปรารถนา มันก็จึงเกิดความวุ่นวาย ฟุ้งซ่านรำคาญขึ้นมา ความฟุ้งซ่านของจิตใจก็เกิดว่า เกิดเพราะที่เฮาไปบังคับใจ อยากให้มันเป็นตามที่เฮาเป็น ที่ปรารถนา มันก็เลยเกิดความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านบ่อยู่แล้วก็รำคาญ หงุดหงิดหนหวย ตรงนี้จะปล่อยวาง เมื่อมีเครื่องอยู่ เหมือนคนเฮาเดินทางอยู่ในที่ร้อนๆ และเข้าไปอยู่ในที่เย็นๆ สบายๆ เอาง่ายๆ ว่าฤดูร้อนๆ เฮาอยู่ในที่ร้อน หรืออยู่กลางถ้ำกลางบ่มีต้นไม้แดดๆ กลางเวียงกลางเว็น ร้อนอบอ้าว เมื่อเฮาเดินไปฮอดในที่เย็นสบาย อย่างเช่นมีห้องแอร์ ผ่านจากแดดๆ แล้วเข้าไปสู่ห้องแอร์ ไปนั่งในห้องแอร์เย็นสบาย ถ้าเย็นสบาย หายใจสบาย นั่งอยู่ในอิริยาบถ คราวเดียว เหงื่อยุบลงสบาย นั่งนอนอยู่ก็ได้ อยากนอนบัด ถ้าสบายแล้วก็อยากนอน อยากพักผ่อนสบาย บ่ได้วุ่นวาย บ่ได้หนหวย บ่ได้กระวนกระวาย กระสับกระส่าย เพราะหยัง เพราะความเย็นจากภายนอกเข้าลงไปสู่แล้วใจก็เย็น การปฏิบัติอานาปานสติก็เช่นเดียวกัน ถ้าเฮาทำให้ซ้ำซองบ่อยๆ เฮ็ดให้ชินๆ มันจะเป็นคือว่า อย่าพยายามอย่าถิ่ม พยายามฝึก แม้นจะฝึกให้มันเกิดนิมิต สามารถเอิ้นว่าทิพย์ เกิดความเป็นทิพย์ในจิตในตา เฮาก็ต้องเริ่มจากอานาปานสติ การหายใจเข้า ฮู้ลมหายใจ พยายามเฮ็ดจั่งใดสิฮู้ลมกระทบทั้งสามฐานนี่ ลมกระทบ ใหม่ๆ มันยากดอก ค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็เป็น ให้คิดว่าเดี๋ยวก็เป็นดอก ถ้าเฮาบ่ละความเพียร พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าคนตราบใดยังมีความเพียรอยู่ เมื่อกระทำสิ่งใดย่อมสำเร็จ ช้าหรือเร็ว เป็นเรื่องธรรมดาของแต่ละคน เพิ่นจึงว่าบางคนบรรลุธรรมด้วยความยากลำบาก บำเพ็ญแบบเพียรทรหดจั่งบรรลุ บางคนบ่ต้องเฮ็ดยากบรรลุง่ายๆ บางคนเทิงเฮ็ดยากเทิงบ่ได้บรรลุง่าย บางคนเฮ็ดยากแต่บรรลุได้ง่ายๆ ก็คือบรรลุได้เร็ว มันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นเฮาต้องเข้าใจเรื่องตรงนี้ล่ะ เฮาก็อย่าไปอยากจนเกินไปที่ว่าเฮ็ดไปบ่เซา เหมือนกับเฮาเดินทางจะไปสู่เมืองอุบล คันเฮาตั้งท่าเดินแล้ว จั่งใดก็ฮอดเมืองอุบล เพราะว่าเดินในทางสิไปเมืองอุบลจั่งซี้นะ แม่นว่าสิบ่จักฮอดเด้ คันย่างบ่เซามันก็ฮอด เพิ่นว่าจั่งซั้น พระพุทธเจ้า เหมือนกับแม่ไก่กกไข่ แม่ไก่กกไข่ เฝ้าเพียรกกระยะ ฮู้ความอุ่นความร้อน ขยับไก่ให้ไข่สม่ำเสมอ จั่งใดก็แตกออกมาเป็นลูกไก่ เพิ่นว่า แม่ไก่สิปรารถนาบ่ปรารถนาก็ซ่าง แต่คันแม่ไก่เฮ็ดจั่งซั้นอยู่ มันก็สิแตก ฟองไข่สิแตกออกมาตามนั้น การปฏิบัติ คันเฮาเฮ็ดตามนี้ก็สิเป็นคือพระพุทธเจ้าเว้า เพราะนั้นเฮาต้องหมั่นสะสมสติสัมปชัญญะ อย่าลืมหายใจเข้าหยุดเบิ่งตนเบิ่งตัว ฮู้เมื่อตั้งแต่หน้า ตั้งแต่หัว ตั้งแข้งขา แขนศอก นิ้วมือ นิ้วตีน หัวเข่าทั้งสอง ก้นกบ ก้นหย่อนที่นั่งกับพื้น นั่งไปนานๆ มันเริ่มปวดปลายนิ้วมือ ปลายตีน ปลายหยัง ทำความรู้ หายใจออก เห็นเวทนาเกิดขึ้นในกาย บ่แม่นว่าสิเอาถิ่มเด้ เบิ่งมันก่อน โอ้ย ข้าน้อยนั่งบ่ได้ติล่ะ มันปวด เอ้า เพิ่นสิเอิ้นว่าเวทนาเฮ็ดหยัง ขนาดเพิ่นว่าพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งภายในและภายนอก เพิ่นสิว่าเฮ็ดหยัง ก็คือดูความเจ็บความปวดในกาย ก็เบิ่ง โอ้ นี่เนาะ นั่งอยู่ว่านั่งดี เฮาว่านั่งสบายแล้วล่ะ คราวเดียวก็ปวด มึนขึ้นมา มึนชา ปวดแล้วก็มึนชา บ่ฮู้เมื่อ แล้วก็ค่อยเข้ามาก็ปวด ปวดแล้วก็เซา เปลี่ยนอิริยาบถใหม่ สันตติคือการผ่อนคลาย เปลี่ยนอิริยาบถใหม่ แล้วก็สืบเนื่องไป แล้วก็เปลี่ยนไปนอน นอนบ่โดนก็ปวดเนื้อปวดตัวปวดคิง ก็ต้องพลิกคือเก่า เวทนามันเกิด ให้ฮู้ว่า ร่างกายนี่มันอยู่อิริยาบถใด อยู่ได้บ่ได้นาน มันมีความทุกข์ของมันในตัว ตั้งบ่ตั้งในอิริยาบถใดสิเที่ยงมั่น แม้แต่ความคิดของเฮา ความทุกข์สุขก็ดีทุกข์ก็ดีก็เช่นเดียวกัน สุขก็บ่นาน ทุกข์ก็บ่นาน มันจะเปลี่ยนของมัน แต่สำคัญ เมื่อเป็นจั่งซั้นบ่แม่นเฮาสิปล่อยถิ่ม แต่เฮาต้องมีหลักก็คือการปฏิบัติ นั่งให้มันได้ ถึงเวลามันเป็นมันไป แม่นบ่อยากสงบมันสิสงบเองมัน ถ้าเฮ็ดจั่งคือเว้านี่ เบิ่งลมหายใจ เบิ่งกาย พยายามเบิ่ง ประคองลมหายใจให้ละเอียดไปเรื่อยๆ ละเอียดเข้า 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 ความสงบมันสิปรากฏ นิมิตของอานาปานสติก็จะปรากฏ แสงสีต่างๆก็จะปรากฏตาม สีเขียว สีนวลๆ ใสๆ เป็นปุย เป็นไอ นุ่มในตา นุ่มในใจ มันสิปรากฏตามขั้นตอน ต่อมาก็เกิดความสว่างโพลงอยู่ภายใน มีสติสัมปชัญญะฮู้เมื่อคิง ฮู้เมื่อกาย ฮู้เมื่อใจ มันสิมีความฮู้เมื่อกาย ฮู้เมื่อใจตนเอง ฮู้เมื่อคิงเจ้าของสมบูรณ์ ค่อยๆประคองดูแลปฏิบัติ สำคัญก็คืออย่าละความเพียร อย่าขี้คร้านเบิ่งลมหายใจ อย่าขี้คร้านมีสติฮู้เมื่อคิง อย่าสิว่าฮู้ละละ เข้าใจละละ อย่าประมาท เฮาบ่แม่นพระอรหันต์ เฮายังเป็นปุถุชน แม่นเฮ็ดได้อยู่แล้วก็บ่ได้ถิ่ม อย่าถิ่ม เฮ็ดได้ก็อย่าไปถิ่ม อันของเก่ามันก็เริ่มเฮ็ดให้มันซ้ำซอง ให้มันชินชา จนสามารถกำหนดเข้าได้ทุกยาม จนสามารถนั่งปั๊บ กำหนดปั๊บ หรือยืนอยู่ก็สามารถกำหนดได้ ให้มันเกิดความสว่างสงบปั๊บ ระงับจากอารมณ์อันเป็นอกุศลทั้งปวงได้ปั๊บ แม้ความคิดเกิดขึ้นประดังประเดมา เฮาก็สามารถระงับลงในขณะนั้น หักดิบได้ ภาษาความคิด เอาถิ่มยามใดก็ได้ ความฟุ้งซ่านสิมีแต่ที่ใด ความรำคาญสิมีแต่ที่ใด เพราะใจเฮามีธรรม มีเครื่องอยู่ คืออานาปานสติ เป็นเครื่องอยู่ ฮู้เท่าทันอารมณ์ ใจสอดส่องดู มีป้อมปราการ คืออานาปานสติเป็นที่จุด มีร่างกายนี่เป็นฐาน เป็นสนามทดลอง สนามรบ สอดส่องดูธรรม สอดส่องดูจิตดูใจ รับรองว่าทุกอย่างก็จะบ่เหลือวิสัยในการปฏิบัติ ถ้าเฮาตั้งใจปฏิบัติดี